สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผม บรรยากาศแลงๆ ครับ
ถ้าเขานั่นบ่คล่องเลยมื้อนี้
เป็นหยัง
เขาไปเบิดแล้วครับ
เอาผู้ใดลักเขา
จัก
เบิดแล้ว
เขา
อิหยัง เอาที่แรกคือหลายอยู่
ตากไว้เสียเบิดแล้วบัดนี้
เอาบ่เฝ้าติ
เฝ้าจังได๋ ค่ายากนั่นน่ะนี่
โอ้ย ผู้ใดลักเขาไปเสียแล้ว
ยืนหนึ่ง ยืนเมา ยืนกอดเสาอยู่นั่นน่ะ ตาย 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 ตาย
ยืนกอดเสาอะ
เดี๋ยวอันนี้พรุ่งนี้เขาจะทำแล้ว
จะทำแล้ว
เริ่มทำ
เอา เว้าสู่พี่สู่น้องฟังหน่อย
ก็ให้มอบให้เจ๊เล็กแหละเพิ่นจัดการ
ครับ
มื้อนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แล้วก็เริ่มทำต่อได้เลย ไม่ต้องรอคนเก่า
ครับ
เก็บต่อได้เลย มื้ออื่นก็มาถ่ายนี่ ก็มีเวลาว่างก็มาถ่าย
มี
เคลียร์พื้นที่ให้หมด แต่แล้วทันปีใหม่พุ้นละ
ทันแน่แน่นอน
เดือนหนึ่งก็แล้วแล้ว
โอ้ เดือนหนึ่งก็แล้วแล้ว พี่เล็กฟังอยู่จะรู้สึกยังไง สะดุ้ง สะดุ้งเลยนะเนี่ย
เอาอันนั้นเพิ่นว่า 3 เดือนก็แล้วเด้ แต่ว่าเพิ่นว่าให้เดือนหนึ่งก็แล้วดอก
แม่นบ่
ยังสิไล่ก็ได้กินปีใหม่เนาะ อันหมูกระทะปีใหม่สิกินกันอยู่พุ้นล่ะ ข้างบนล่ะ ฉลองปีใหม่
โอ้
อาจารย์โอก็มาค่อยมาเปิดริบบิ้นตัดริบบิ้นได้
ครับ
แต่ว่าโครงสร้างโอเคแล้ว ทุกอย่างมันยากตรงโครงสร้างเนี่ย มันทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็รอแต่ว่าตกแต่งข้างหน้า ทาสงทาสี ทำฝ้า แล้วก็ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ทำหลังคาข้างบน
ครับ
ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้อง ประมาณ 1 เดือน
สรุปแล้วคือ หจก.เกื้อกูลใช่ไหม
ครับ
ทำต่อ
ทำต่อ
เอาพี่น้องสบายใจได้ปะเนี่ย
ก็
เพราะว่าเพิ่นถามกันมาหลาย ห้องซ้อมลำฮอดไสแล้ว ฮอดไสแล้ว ผมก็ตอบได้แค่ว่าอยู่หม่องเก่าแหละครับ
ครับ มันก็บ่ดำเนินการเนาะ บ่ไปไสมาไส เพิ่นก็ผัดวันประกันพรุ่ง คือเลี่ยงไปเรื่อยๆ เลี่ยงไปเรื่อยๆ เหลี่ยมไปเรื่อยๆ เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เราก็ทำเอกสารยื่นให้เขาไปแล้ว ว่า เออ เราจะทำเอง ส่วนที่ขาดเหลืออะไรกันยังไงก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ก็สิเคลียร์ให้เด็กน้อยก็ไม่ได้แล่นเล่นแล่นหยังได้ พื้นที่มันสกปรกมาจักเดือนแล้วจะว่า อันนี้มันจักเดือนแล้ว ตั้งแต่
ตั้งแต่ช่วงพักวง
5 เดือน 6 เดือนแล้วมั้ง แทนที่จะได้ซ้อมเนาะ ซ้อมลำเนาะ
โอ้ โปรไฟล์มาทีแรกเพิ่น โอ้ อลังการเด้ แถมนั่นแถมนี่ไหม ดีดีเด้ ผมล่ะเป็นผู้ถ่ายผู้แรกเลย
เอาของแถมนั่นแหละ เอามาเฮ็ด เอาเงินมาเฮ็ดนั่น เอาของแถมน่ะมาลด
ผมเป็น ราคาเอา ผมเป็นผู้ถ่ายผู้แรกเด้
แม่น เอาของแถมมาลดราคาไป แต่ว่างบประมาณตอนนี้ก็จะบานขึ้นมา <laughs> สักหน่อย
มันก็ต้องบานอยู่แล้ว
แต่ล้านละ บ่เป็นหยัง เพื่อเงินบ่มีปัญหา ปัญหาคือว่าเฮาต้องได้อยู่นะ ได้อยู่ได้เซา ให้มีหน้ามีตาแหน่ เห็นว่าก็ได้ มาถ่ายยามใด อาจารย์โอมาถ่ายยามใด โอ้ย อาจารย์
พี่น้อง FC ก็ถามหาเนาะ อาจารย์โออัปเดตให้เบิ่งแหน่ ฮอดไสแล้ว ส่ำใดแล้ว
เฮาก็อยากอาย
พูดมันจังใดต่อ สิไปจังใดต่อ แนวทางไปจังใด
ครับ
ผมก็จักสิเว้าว่าจังใด <laughs> กันแล้ว จักสิบอกว่าจังใดกัน
เราเฮ็ดนั่นล่ะ ยายเล็กเราบอก เราติดงาน ตอนที่สอโทรไปน่ะมันติดงาน ให้เพิ่นถ่าซ้อ เพิ่นก็อยากให้เฮ็ดไวๆ เพราะว่าทางซ้อมเพิ่นก็บ่มีหม่องซ้อมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันเพิ่นอยากให้เฮ็ดไวๆ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ด เอาทางอื่นมาเฮ็ดก่อน ว่าสุดท้ายก็พากันไปซ้อมอยู่ไสบุ ตาม
ตามซอกตามมุม มุมไผมุมมันติ
เออ อุ้มไม้ตามอุ้มจังซี่แหม แล้วหลังบ้านจังซี่ก็เลยบ่ได้ซ้อมกัน
นำเดิ่นหมู่นี่แหละ แม่นหมด หม่องซ้อม
แทนที่จะได้อยู่ในห้องแอร์เย็นๆ ซ้อมโบซ้อมหยังกันเนาะ แม่นบ่ล่ะ แม่น สุดท้ายก็ไปซ้อมนำนั่นนี่ ก็คือบ่ได้ซ้อม เสียผลประโยชน์ไปอีก เสียเวลาในการแทนที่จะได้มีรายได้อิหยังเสริมขึ้นมา เพื่อจะเพิ่นซ้อมลำซ้อมหยังแม่นบ่ล่ะ เพื่อจะได้ออกงานยังมีรายได้ อันนี้ก็ขาดรายได้ไปอีกเด้
ครับ
แม่นบ่ล่ะ ส่วนที่เหลือนี่เพิ่นก็สิเฮ็ดต่อให้ เพิ่นก็สิมีทีมงานของเพิ่นแหละ ตึงตังตึงตัง
ผมถามเบื้องต้นก็ถามพี่เล็กอยู่เด้เมื่อวาน แล้วก็ว่าทีมบ่ใช่ปัญหา เพราะว่างานแต่ละงานมันคนละส่วนอยู่แล้ว ไม่ได้ไปมูฟไปหมด งานเหล็ก งานขางานหยังคือมันแยกกันอยู่แล้ว งานไฟงานหยังสิครับ แยกชุดกัน
เพิ่นมาเฮ็ดไฟนี่ เพิ่นก็สิมาเฮ็ดไฟนี่
แม่นครับ บ่กระทบกันนะ
เฮ็ดกระเบื้องนี่เสร็จแล้ว เพิ่นก็มาเฮ็ดกระเบื้อง
ครับ แม่น แม่น
ย้ายแอปปุ๊บ คืองานถนัดใครถนัดมัน
ครับ
ช่างก็จะมีทีม ทีมไม่ใช่รวมสิแหม ช่างกระเบื้อง เพิ่นก็มาเฮ็ดกระเบื้องอย่างเดียว ช่างหลังคาก็เฮ็ดหลังคาอย่างเดียว
ครับ
อันนี้ก็เฮ็ดหลังคาขึ้นมานี่ คือทุกอย่างของ หจก. เกื้อกูลนี่เพิ่นดี เพิ่นดีตรงที่ว่าทำให้ก่อน
ครับ
คือค่าใช้จ่ายไม่ต้องออก ไม่ต้องจ่าย ทำก่อนเสร็จแล้วค่อยมาเบิกตามจริง เสร็จฮอดหม่องใดก็มาเบิกส่ำนั้น
ใจแลกใจกันบ่
แม่น นี่เฮ็ดหลังคา
ใจวัดใจกันไปเลย
เพิ่นก็มาเบิก เออ เฮ็ดก่อโครงสร้างขึ้นมา
บ่แม่นว่า
เรียบร้อยตามสัญญา
ก็เบิกก่อนแน่ บ่แม่นว่าซ้อเบิกก่อนแน่จังซี่เห็นบ่
เออ นั่นบ่ได้ อันที่เฮ็ดนี่ก็คือว่าเบิกก่อน แล้วจั่งเอาไปซื้อของ แล้วจั่งเอามาเฮ็ดให้เฮา คือเอาเงินเราไป
หมุน
ลงทุนซื้อของมาทำ อ้าว มันจั่งซั่น เอาเงินเฮาแหม คือบ่ลงทุนเลยจักบาทจังซี่
อ๋อ
เอาเงินของเราเบิกไป 200,000 300,000 แล้วก็เอาไปทำให้
ครับ
บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมา <laughs> จั่งใดบุนี่ก็เฮ็ดบ่แล้ว เงินหมด
มันบานกกติ
บ่ มันก็เงินมันหมดก่อน เอาไปใส่แนวอื่น เอาไป น่าเสียไปใส่แนวอื่นก่อน อันนี้ก็เลย เขาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวทำให้ก่อนเลย อันนั้นก็ทำขึ้นโครงขึ้นอะไร โครงสร้างหล่อทรงหล่อ
อัปเดตด้วยพี่น้อง มุงหลังคานี่ งานมุงหลังคาก็ได้ ถือว่าได้หลายแล้ว
แต่ว่า
อันไหน
ติงเขานิดนึง
ว่า
นิดเดียว
เอา ฝากถึงพี่เล็กอ่ะ ติง ฝาก ฝาก ฝาก
เบิ่งไปเบิ่งมา คือศาลาวัดว่ะ ศาลาการเปรียญ <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัว
มันบ่ทันได้แล้วซื่อดอก
แต่ว่าผมคิด แต่ผมไม่อยากจะคิดหรอก แต่มันก็คิด แต่ผมเอาจะง่อยพญานาคมาใส่เนี่ย มันก็สิคืออยู่เด้เนี่ย
<laughs> บวชติ บวช
ศาลาการเปรียญ
เออ
ซ้ำศาลาบ้านผมเลยนี่ซ้ำ
เอาพี่เล็ก ไอ้อาจารย์ <laughs> อ้ายอำนวยฝากถึง หยอก เอาหยอก ว่าหยอกกัน ว่าด้วย
ว่าสีเหลืองเนี่ยก็แม่นโลดเนี่ย
เอาหยอก ว่าหยอกแล้วก็วนเข้ามาอยู่
ความคิดผมก็คือผมไม่อยากคิด แต่ผมก็ดูรูป เออ มันคงยังไม่เสร็จมั้ง ยังบ่แล้ว ยังบ่แล้ว มาเบิ่งรูป เอ้า เออ มันต้องเป็นแบบนี้ แต่ก็ดีอยู่ดอก นี่ก็อาณาจักรของเฮา มีแต่ลาวเฮ็ดเด้นั่น อันนั้นก็สองชั้นนี่ก็ลาวเฮ็ด โดมนี่ลาวก็เฮ็ด
ครับ
อยู่ข้างหลังนี่ อยู่ได้เซาลาวก็เฮ็ด
แม่นหมด
แต่นั่นลาวบ่ได้เฮ็ด
โอ้ ทีมงานมาตรฐานตั๊ว มาตรฐานเร็วแฮง ความคืบหน้า ความคืบหน้าทุกมื้อไหม
ครับ ถ้าเฮ็ดดี ลงทุนก่อน บ่แม่นเฮาว่าเฮาสิยากเงินเด้ อาจารย์ บ่แม่นว่า
ถ้าเฮ็ดดีนี่ความละเอียดมันสูงแม่นบ่
ครับ เฮ็ดดี โอ้ย มันเฮ็ด
<laughs> คนละอันสิ คนละอันสิ อ๋อ อันนั้นมัน H อ๋อ
เออ โอ้ย เจ้าก็ไป
เอ้า พอได้หัว พอได้หัว
บัดคนถ่ายคนหยังก็มีกำลังใจถ่าย ครับ มื้ออื่นเพิ่นบ่ลง ลงนกกระทาก็ไปลงถ่ายนี่เด้อ
ครับ ครับ ผมได้ยินข่าวอยู่ ผมจะไปอัปเดตให้พี่น้อง
ลงนกกระทาสิเฮ็ดคือกัน
ครับ
มีเสนอราคามาแล้ว เซ็นเอกสาร
ผมได้ยินแล้ว ลาวเว้าแล้ว เราสิเริ่มแล้ว ว่าซั่น สิเริ่มแล้ว มื้อสองมื้อนี่ละ
ไปบ่ได้ก็เฮ็ดโลด เพราะว่าเจ้าก็ได้มีงาน เจ้ามีผลงานแล้ว เจ้าได้มีงานไปเรื่อยๆ เพราะว่าองค์กรยังพัฒนาไปเรื่อยๆ บ่ทันได้แล้วอยู่เด้นี่
มีมาเรื่อยอยู่
ยังได้เฮ็ดหลายอย่างอยู่นี่
นี่แหละเขาว่าไม่หยุดยั้ง พัฒนาไม่หยุดยั้ง
แม่น เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่มีปัญหาเรื่องเงิน แต่ว่าเจ้าที่เฮ็ดนี่
หมายถึงอาจารย์มันว่าบ่มีปัญหาเรื่องเงิน
บ่มีปัญหาเรื่องเงิน
อาจารย์จ่ายได้เบิด
บ่ได้จ่าย
โอ้โห ต่อจ่าย
ผมบ่มีปัญหาแต่ต่อ
<laughs> ครับ
เออ ต่อให้มีปัญหา เออ มื้อนี้ก็จ่ายยูทูบเบอร์ไป โอ้ย จม โอ้ จนว่าจ่ายหลาย จนว่าอันธนาคารล็อกไว้
บ่
แอปธนาคารบ่ให้โอนแล้วว่าซั่น
อ๋อ
มีแต่รายจ่าย
เกินวง เกินวงเงินมันบ่
แม่น บ่ฮู้ว่ามันอาจสิคิดว่า เอ้ย บ่น่าใช่นะ ผู้ใดสิมาโอนให้อันหลายปานนี้แหม มันก็เลยล็อกไว้บัดนี้ ก็เลยโอนบ่ได้ซ้ำ เพราะว่าผู้ใดสิมาจ่ายหลายปานนี้เนาะ มีแต่ค่าใช้จ่าย ได้เงินมาจะเอาไปไสล่ะบัดนี้ เอามาสร้างนั่นสร้างนี่
ครับ
ให้องค์กรเฮา ให้พี่น้องเฮา ให้บุคลากรเฮาได้อยู่ได้เซาแหม สำบายแหม บ่แม่นมาฮอดปุ๊บบ่มีหม่องนอนหม่องหยัง เออ ไปหานอนเกียกนำอันนั้น อันนี้มันก็บ่แม่น เพิ่นได้อยู่นี่ เพิ่นได้อยู่นี่ก็สร้างอันนี้หอพักขึ้นมา เพิ่นได้อยู่ได้เซากัน
ครับ ครับ เป็นการพัฒนาเนาะ สรุปแล้ว
พนักงาน
อาจารย์ แม่ ครับ ครับ สรุปแล้ว <coughs> อันนี้คือ
เฮ็ดมื้ออื่น มื้ออื่นมาถ่าย
มีการทำต่อเนาะ
เอาแมคโครมาจก
ก็คือพี่น้องบ่ต้องห่วงเนาะ มีการทำงานต่ออยู่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เคลื่อนไหวแน่นอน
โอเค เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ครับ
สำหรับตัวนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไปเพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับผม สวัสดีครับ